3.8 ล้านไร่เนี่ยทำเกษตรอยู่ประมาณ 2.5 ล้านไร่ครับตอนหลังอีก 300,000 กว่าไร่ครับ ในลพบุรีมีโรงงานอุตสาหกรรมที่
นั้นต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรบกวนในวันหยุดของท่าน การช่วยเหลือมันจะไม่ทันการเพราะฉะนั้น
ไม่แยกเลยครับนั่นลืมตรงนั้นเลยทำใหม่เลย ก็ตอนนี้สัก 20 กว่าโรงที่ทางจังหวัดส่งเครื่องอย่าง
ตอนนี้เรารวมอยู่แล้วก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ตาม
ทีนี้เอกชนเราก็จะเลือกว่าเอ
ตั้งใจว่าจะอยู่ริมน้ำ